ขอให้มีแต่ความคล่องตัวทุกอย่าง นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป คำว่าไม่มี ไม่สำเร็จ ไม่สมปรารถนา จงอย่าปรากฏ แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน